สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดหนองชะโด จังหวัดสิงห์บุรีนี่นะฮะบรรยากาศหน้างานนะครับ วันนี้เก็บค่าบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้ วันนี้คนมาเยอะเลยนะครับทุกคน นี่โอ้โหคนมาต่อแถวเราเยอะเลยนะครับ ทุกคนครับ
อันนี้บรรยากาศ
นี่ฮะบรรยากาศสดๆ บรรยากาศสดๆในการต่อแถวซื้อบัตรเลยนะครับทุกคน
สิงก็เต้นได้คนสิงก็มาร้องก็เต้นได้ คนเหนือก็มีคนใต้ก็มี
นี่นะฮะ นี่พ่อพ่อแม่แม่มารอกันแล้วนะครับ ทุกคนครับ
ต้องรอต้องรีบแบบใจเย็น เข้าไปก็ยุงเยอะด้วย เข้าไปก่อน
นี่ฮะ เอฟ ซี ของเรานะฮะวันนี้มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะที่วัดหนองชะโดสิงห์บุรีนะฮะ บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สั่งทุ่ม
ครับ
ทุ่มเช้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
สู้สิสาวน้อยมาอีกจะสู้สิครับ ไปชลบุรีมามากระยองมามากแล้วแค่สุพรรณแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
นี่ โอ้โห
โอ้พระเจ้าช่วยใส่บาตรก็ซื้อบัตร อยู่ไหน
บรรยากาศนะครับการเตรียมความพร้อมที่จะดูหมอรำนะครับก่อนแรกก็คือต้องซื้อบัตรก่อนนะฮะทุกคนฮะ ซื้อบัตรก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เท่านั้นเองนะครับ คนมารอเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ
ก็โทรไปถามเองก็
ปกสวัสดีครับสวัสดีครับ ปกตินะฮะงานภาคกลางก็จะหาลิเกนะฮะแต่รอบนี้นะครับ เจ้าภาพหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงนะฮะ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เลยนะฮะ
เรียนแล้ว
ยิงตีตีบางระจันแตกแล้ว
<laughs>
เอฟ ซี เยอะนะสิงห์บุรี
อ๋อสิ่งดี เอฟ ซี เยอะเลยแล้วตกลงไปเจอองค์หญิงยังครับเนี่ย
เจอแล้วครับ
อ๋อได้
ถ่ายผ้าเลย
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ลายเซ็นนะครับ หนึ่งปีมีครั้งนะครับ
ไปเจอที่ไหนได้คะเนี่ย
<laughs> อ่า
หลังห้าน
หลังห้านครับ
ล้างหัน
ใช่
หมอลำหลังหันบ่ไอ้อุ้ยขาข่อยเด้ออุ้งอิงเด้อขาข่อยน้ำในเด้อ
<laughs> มาจากไหน
อุ้งอิงอุ้งอิงนี่
บึงการค่ะ
อันนี้ บึงกาฬ
แต่ได้แฟนอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อยากเพิ่งอุ้งอิงมากเลย
อ๋อ
มาแน่
<laughs>
อันนางเอกไม่มาบ่ไอ้
อ่านางเอกใหม่
นางเอกไม่ข่อยมาบ่บ่นี่
ใครครับมีหลายคนเลยฮะ
คนงามๆมัน ผู้งามๆน่ะแหม
ออม ออมแอมปอมแปม
เอก ออมแอมนะคะมาบ่
ออมแอมมาครับมามามา
ปื ดคุ้มค่าแล้วมามื้อนี้อายเอ้ยมามื้อนี้
ใช่ครับมาวันนี้มาครบครับมาครบ นางเอกสาวน้อยสองก็มาด้วยนะ
พูดแหละ
รู้จักนางเอกสาวน้อยสองไหม
ยังบ่ฮู้จักเพลงหยังเนาะ
มีสาวน้อยสาขาสองแล้ว
บ่อายเพลงหยัง
อ่าเปิด คณะใหม่ครับเปิดวงที่สามสิบเอ็ดสิงหาปีหน้า
เพิ่นเอาแดนเซอร์อีกบ่อาย
อ่าสำหรับสมัครเดี๋ยวรอประกาศนะฮะไปสมัครได้เลย
ให้คอยไปเต้นน้ำแน่เด้อ
ได้ครับได้ได้
อยากเป็นแดนเซอร์เพิ่นแหม
ได้สสาวน้อยลำเพลินโชว์สาขาสอง วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาปีหน้าเปิดวงครับ
มีสาขาสองอีกบ่อ้าย
ครับผม สาขาสองครับสาขาสอง นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคน มาให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆกันเลยนะฮะ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะมาตีค่ายบางระจันนะฮะ <laughs> โอ้โหเรามาลุ้นนะครับว่าคืนนี้จะอายะหรือเปล่านะฮะ บรรยากาศสดๆเลยนะครับทุกคนนะฮะมาตอนนี้ยังทันนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อืม อืม นะครับ อากาศอาจจะร้อนนิดหนึ่งเนาะยุงจะเยอะนะครับ พบยากันยุงจะดีมากเมื่อกี้ทีมไลฟ์สดจูดี้นะฮะก็ให้ยากันยุงมาแล้ว นะครับ <laughs> อ้าวสวัสดีครับ มาดูหมอลำด้วยกันเหรอครับเนี่ยเออ
เป็นคนภาคกลางไม่เคยดู
เอออันนี้อันนี้อันนี้ครั้งแรกป่ะที่ที่หาหมอลำ
ครั้งแรกเลยครับ
เออครั้งแรกเลยปกติก็หาลิเกนะ
ส่วนมากหาลิเกสตริงดังๆครับ
เออ ตื่นเต้นไหมที่จะมีหมอลำปกติเคยดูไหมครับ
นกน้อยมาเล่นอยู่วัดพระเจ้าใต้นอนเลย
อ๋อ
เมื่อก่อนนั้นนอนเลย
เออฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไร
ไม่รู้เรื่อง
เออมันจะเป็นช่วงคอนเสิร์ตเนาะมันจะมีช่วงคอนเสิร์ตมีช่วงอะไรลองดู
ถูกครับ
นี่ครับ
ไม่ได้ดูราคาเลย เดี๋ยวเราก็จะมาขาย
เชิญเลย
ไปซื้อมาให้ขายไปซื้อมายี่สิบเราขายสี่สิบ
อืม
ขายมาถามซื้อต่อ
วัน วันนี้แม่มาเชียร์ใครครับวันนี้
เชียร์ทุกคนค่ะ
อืมเป็นคนที่ไหนฮะจังหวัด
ที่เป็นคนขอนแก่นที่เราทำงานที่สิงห์บุรี
อ๋อ นานไหมได้ดูหมอลำเนี่ย
ก็ส่วนมากก็คือถ้าให้ดูแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
อืม
ก็มีแต่ซื้อออนไลน์ดู
อื
วันนี้ก็ซื้อออนไลน์
ม ซื้อออนไลน์ด้วย มาดูด้วยด้วย
เพราะว่ามีโอกาสที่จะมาเพราะที่อยู่สิงห์บุรี
อ๋อใช่ไหม
ทำงานอยู่ที่
ตื่น
เกษตร
ตื่นเต้นไหมพอรู้ว่าจะมาเล่นสิงห์บุรี
ก็วางแผนพอสมควรว่าฉันจะเอาใครมาเป็นเพื่อนดีนะเพราะว่าคนทางนี้ดูไม่เป็น
ส่วนใหญ่ดูลิเกเนาะ
ใช่ก็เลย
อืม
ลูกน้องลูกน้องมามามาด้วย
เออไหนไหนดูน้อง นี่สวัสดีครับพี่ พี่เป็นคนภาคกลางเลยใช่ไหมคนไหนอยู่จังหวัด เคยดูหมอลำไหม
<laughs> ไม่
อันนี้อันนี้โดนบังคับไหมเนี่ย โดนบังคับเปล่า
มาเป็นเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลัวจะติดใจอ่ะ
ใช่ใช่
กลัวจะติดใจ
เนี่ยเขาคนเขาคนสิงห์บุรีนะเนี่ย
อ๋อสิงห์บุรีหมดเลยเหรอครับ เคยดูหมอลำเคยดูหมอลำไหมครับเนี่ย โดนบังคับมาใช่ไหม
อยากอยากมาดู
<laughs> เดี๋ยวกลัวจะติดใจเนี่ยแย่เลยนะ ติดใจแย่เลย อ๋อเสียงอีสานลองเรามาดูลำเพลินบ้าง อันนี้ลำเพลินเสียง
พี่ดูมานานแล้วไง
อ๋อ
ไอ้สาวน้อยพี่ดูมานานแล้ว
ใช่ใช่
เราก็ดูทุกวง
เนาะ ติดอุ้งอิงด้วย
ไอ้ยูทูบต้องต้องอุ้งอิงอะ
เออ
แดงปุ๊บเลย
เออ แม่แม่สิงห์บุรีวะเนี่ย เหรอดูหมอลำครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
ปกติดูลิเกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ลิเกคณะอะไร
สอนราม
สอนราม
ดูไง
อ๋อเดี๋ยวกลัวจะดูแล้วติดจิตใจอ่ะตอนเนี้ย ปูปูเสือไปรอแล้วเนาะได้ แล้วลองลองเปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติดูเนาะ ดูแบบความม่วนความสนุกเนาะ
ดูแต่ใน
ลายเต็มลายเต็ม
เอาอะไรเซ็น
ใน YouTube
เออนะฝากฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนหา
อืม เดี๋ยวดูซิว่าจะ
มันไม่ถูกก็ดิ
เอ่อ หมอรำกับลิเกจะมีความสนุกแบบไหนมันคนละอย่างกันเนาะอืมคนละอย่างกันแต่ก่อนผมก็ตามตามกับน้องๆทีมงานสอนราม
เดี๋ยวนี้ลำพรเทพพรทวี
โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ